เหมือนได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบร้อง ในรังครับ แต่ว่า ยังไม่เห็นตัวครับ เพราะว่า แม่เขาห่วงมากครับ เอามือเข้าไปใกล้ไม่ได้ครับ <laughs> เขาจะจิกครับ เหมือนผมจะได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบครับนี่ครับโผล่มาเลยครับ น่าจะได้หลานเลยครับ สีน้ำตาลครับตัวเล็กๆแต่ว่า เอามือเข้าไปใกล้รังไม่ได้ครับเพราะว่าแม่เขาจะ ห่วงครับคอยจะจิกครับ คงเป็นสัญชาตญาณครับ ยังไม่รู้ว่ามีกี่ตัวครับ แต่ไข่มีสามฟองครับสามใบก็น่าจะ ถ้าออกมาครบก็น่าจะมีสามตัวครับ ลูกเจี๊ยบครับ ได้เลี้ยงหลานแน่นอน
ระวังอีกตัวเมียล่ะ
<laughs> ไม่เข้าไปใกล้ ใกล้โจทย์ มาดูหลานหน่อย โจทย์เดี๋ยวก่อนดูลูกหน่อย ไหน ดูหน้าหลาน จิ๊ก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  มีหลานแล้วมีอยู่ตัวเดียว นี่ครับ ผมได้หลานมาหนึ่งตัวครับ <laughs> สรุปว่า ไข่สามฟองแล้วก็ คลอดมา หนึ่งตัวครับลูกเจี๊ยบครับ สีเหมือนแม่เลยครับสวยงามครับสี สีน้ำตาลมีลายน่ารักครับตอนนี้ นี่ครับ ได้ลูกโทนครับ <laughs> ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียแต่ว่า เดี๋ยวโตก็คงรู้ครับตอนนี้ยัง ไม่รู้แล้วครับว่าเป็นเพศอะไร ตอนแรกผมว่าจะหาที่นอนให้เขาแยกกับตัวผู้แต่ว่า น่าจะไม่ทันเลยครับเพราะว่าผมกลับมาเย็น ลูกเขาก็เขาพาลูกมานอนอยู่ตรงใต้ ใต้คอนนี่ครับใต้หลัง เดี๋ยวผมต้องล้วง ล้วงไข่ที่เขา เขาฟัก ไม่ออกครับเขาเรียกว่าน่าจะเป็นไข่ข้าวครับเขาทิ้งรังไปแล้วก็คงไม่ฟักแล้วครับ ครับ ในที่สุดก็ได้เลี้ยงหลานครับ หนึ่งตัว ครับสวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับวันนี้ผม เลิกงานมาครับ ช่วงเย็นๆครับก็ ต้องรีบ รุดมาดูหลานครับเพราะว่า หลาน หลานเพิ่งคลอดครับ <laughs> ตัวเล็กๆลูกเจี๊ยบครับ เป็นลูกไก่ที่ผมเลี้ยงไว้นั่นแหละครับผมเหลือไข่ ไว้ให้เขาฟัก สามฟองครับ แต่ว่าก็คลอดออกมาแค่ตัวเดียวครับก็เลย ได้เลี้ยงหลานแค่ตัวเดียวครับก็โชคดีครับตอนแรกนึกว่าจะออกมาเป็นฝูงครับก็ยังหวั่นใจอยู่ครับเพราะว่า กลัวว่าจะ ดูแลเขาไม่ไหวครับ เพราะว่าสถานที่เราก็เล็กๆใจจริงก็ไม่อยากจะขยายพันธุ์ต่อครับเพราะว่า เรากลัวไม่มีเวลา ที่จะดูแลเขาตลอดไปครับ แต่ว่า ถึงตอนนี้ เขา มีลูกออกมาก็ต้องต้องดูแลกันต่อไปครับ ก็น่ารักครับตัวเล็กๆไก่โจ้นไก่โต้งก็ มีลูกแล้วครับ <laughs> ก็ไม่รู้ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าที่ผมได้มา จากเจ้าของเดิม ผมก็ไม่ได้ถามข้อมูลครับว่าเขา ได้ลูกมากี่คอกแล้วครับ พอมา มาอยู่ที่ผมเขาก็ ไข่ชุดนี้เป็นชุดที่สองครับ ชุดแรกผมก็เก็บไปกินหมดครับ ชุดนี้ก็ ใจดีครับ เหลือไว้ให้เขาฟัก สองสามฟองครับ เขาก็ฟักออกมาจนได้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แค่ หลานตัวเดียวก็คงเลี้ยงได้ครับ ไม่ยุ่งยากอะไร แค่ต้องหมั่นมาดูแล ตอนนี้เขาก็พาลูก มากกแล้วครับ ไก่ถ้าเขาฟักออกมาเองก็จะเลี้ยงง่ายครับ เพราะว่าแม่เขาจะดูแลเองครับ เราก็แค่ ดูแลความปลอดภัยแล้วก็ให้น้ำให้อาหารแค่นั้นครับ ถ้าเกิดแม่เขาไม่เลี้ยงมันจะลำบากครับ เพราะเราต้องเอาไปกกไฟครับ เหมือนลูกไก่ที่ที่เขาเพาะขายนั่นครับ นี่เขาก็ปล่อยให้ กินไปตามธรรมชาติครับ ให้แม่เขา ฝึกทักษะการหากิน ให้แม่เขาเป็นคนดูแลเองครับ เราไม่ต้องไปวุ่นกับเขามากครับ เดี๋ยวผมว่าจะเอาตะข่ายครับ มากั้น มากั้นเป็นคอกตรงนี้ครับ ต่อจากห้องนอนครับครับ เพื่อที่จะแยกให้ตัว ลูกเจี๊ยบครับ มาอยู่กับแม่เขาตรงนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่า จะทำ วันนี้คงทำไม่ทันครับ เดี๋ยวค่อยๆทำเวลาว่างๆครับ แต่ก็จะดูท่าทีก่อนครับว่าถ้าเกิด ตัวผู้ไก่โจ้นตัวพ่อเขาไม่ดุครับ ไม่รังแกลูกตัวเองก็ คงไม่ต้องไม่ต้องแยกครับ ให้เขาดูแลกันไปตามธรรมชาติครับ นี่ครับเขาก็จะ อยู่อย่างนี้ครับ แต่ว่าสัญชาตญาณไก่เขาก็คง ตัวผู้ เขาก็คงจะ ไม่ค่อย in love กับ ตัวลูกเจี๊ยบเท่าไหร่ครับ เท่าที่ เห็นเห็นมาครับ ลมพัดมาเย็นชื่นใจครับฝนก็ยังไม่ตกอยู่ดีครับในสวนผม เย็นมาก็แค่ครึ้มๆครับท้องฟ้าแต่ว่าไม่ตกครับ พอ หมดแสงแดดก็ อากาศก็จะเย็นก็ค่อยยังชั่วหน่อยครับ ไม่อบอ้าวเหมือนตอนกลางวันครับ เดี๋ยวผมจะเดิน เข้ามาหา หาหญ้าหาฟางครับที่แห้งๆเดี๋ยวจะเอาไป ลองปูพื้น คืนนี้ แม่ไก่เขาก็คงพาลูกเขานอนที่พื้นดินครับเพราะว่าคงขึ้นไปคอนไม่ไหวครับเพราะว่าลูกเขายังขึ้นไม่ได้ครับ เขาไม่มี มือที่จะอุ้มขึ้นไปเหมือนเหมือนคนเราครับก็คงพาลูกนอน ตามพื้นดินที่เตี้ยๆนั่นครับ แต่ว่าผมก็จะหา ฟางครับไปวางให้เขาได้นอนนุ่มๆอุ่นๆนะครับให้เขากกลูก อยู่ข้างล่างครับ ก็ไม่ใช่ฟางหรอกครับ เป็นหญ้าแฝกที่ผม เอามาคุมตรงนี้ไว้ เหลืออยู่ เหลืออยู่ประมาณนี้ครับ ที่ผมเอาไปรองรังเขา เดี๋ยวเอาไป ปูให้เขาหน่อยครับ เดี๋ยวเขาก็คง ใช้ขาใช้เท้าเขาเขี่ยๆทำเป็นที่นอนได้ครับ ก็ไปวางดูครับ ก็แล้วแต่เขาครับ เหมือนไปปูเสื่อให้นั่นแหละครับ ก็ตื่นเต้นครับ ได้หลานครับ ได้หลาน ตัวแรกครับ <laughs> ไก่นะครับ ไม่ไม่ใช่คนครับ เป็นเป็นไก่ครับ เป็นลูกเจี๊ยบครับ นกก็กำลังจะบินกลับรังครับ ก็ไม่รู้นกอะไรครับ <laughs> ก็เยอะแยะเต็มไปเต็มไปหมดครับในสวนผม เพราะว่าในสวนผมก็มี นก หลากหลายเผ่าพันธุ์ครับ เต็มไปหมดครับ ตัวนี้ก็น่าจะหลงฝูงครับ น่าจะ ร้องหาฝูงครับ ได้ฟางมาแล้วครับ เดี๋ยวเอาไป ปูให้ ใกล้ครับ วันนี้เลิกงานมาผมก็คง ไม่มีกระจิกกระใจทำอะไรแล้วครับ ก็สารวนอยู่ที่เล้าไก่นี่นะครับคอกไก่นี่นะครับ เพราะว่ากำลังเห่อหลานครับ ส่วนพ่อไก่ก็เดินวนครับ เหมือนจะไป นอนกับตัวเมียครับ แต่ตัวเมียก็ไม่ยอมครับ ก็เป็นสัญชาตญาณครับที่ จะไม่ยอมให้ ตัวผู้หรือว่าใครก็ตามครับ ที่จะเข้าไปใกล้ใกล้ลูกเขาก็จะ ห่วงครับ ก็จะจิกครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาฟางให้เขาครับ เพื่อ นี่ครับนอน พาลูก พาลูกนอน นอนบนฟาง ฟางอุ่นๆจะได้อุ่น ไม่ได้ทำอะไร แค่ ปูเสื่อให้ อืมลูกจะได้อุ่น เขาไม่รู้หรอกครับว่าผมพูดอะไร <laughs> เขาก็ตามสัญชาตญาณครับ ก็ ก็ไม่รู้ว่าผมทำถูกต้องหรือเปล่าครับ ก็ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วเขาจะชอบหรือเปล่า เขาอาจจะนอนบนดินก็ได้ครับ ผมก็ไม่กล้า เอามือเข้าไปใกล้ครับ เพราะว่า เมื่อเช้า โดน โดนตอดโดนจิกมาแล้วทีนึงครับ ก็ไม่เจ็บหรอกครับ แค่ มันจะเสียวๆครับ <laughs> ผมก็ทำงี้เลยครับ เขาไม่นอนก็บังคับครับ <laughs> เขาคงคิดว่าคนมายุ่งอะไรกันนักหนาครับ ก็คิดแทนไก่ไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ คิดว่า น่าจะได้นอนที่อุ่นๆครับ อืม อ่ะนอนเหมือนลังบนดินครับ ก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับนี่ครับแต่ลูกเจี๊ยบไม่รู้หลบไปไหนแล้วครับ เขาคงเข้าไปซุกใต้อกแม่ครับ แม่ก็จะให้ความอบอุ่นครับ เดี๋ยวรังผมก็ต้องรื้อออกครับเพราะว่า โดยปกติแล้ว มันจะมีไรครับตัวเล็กๆครับเขาเรียกตัวไรครับ เขาจะไต่ยุบยิบยุบยิบครับ ตามรังไก่ครับ เวลาเขาฟักฟักไข่ครับไรจะเยอะเป็นพิเศษครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาออกมาแล้วก็ เอามาตากแดดครับหรือว่าเอามาลนไฟครับ ตัวผู้ก็เดินวนอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาเข้าเล้าเองครับ คงไม่ คงไม่มาต้อนแล้วครับเพราะว่า มีตัวเมียอยู่ข้างในจะดูพฤติกรรมก่อนครับว่า เขาจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวค่อยมา ปิด ปิดประตูห้องนอนให้เขาครับ วันนี้รังนกก็ยังไม่มีไข่เหมือนเดิมครับ เหมือนกับว่าเขาคงสร้างรอไว้ครับ เดี๋ยวเขาก็คงมาไข่ครับพอถึงเวลาครับ พาสำรวจรอบๆเล้าไก่ครับ ว่ามีรูตรงไหน โบ พอที่ มีอะไรเลื้อยเข้าไปได้หรือเปล่า ก็ยังไม่เรียบร้อยครับเล้าไก่ ก็ยัง มีรูโบอยู่ครับ เป็นบางช่วงครับแต่ว่า ตรงห้องนอนก็รู้สึกว่า จะแน่นหนาอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เขานอนอยู่มุมนี้ครับ ถ้าฝนไม่ตก ก็คงไม่เท่าไหร่ครับ แมวมาเลยครับ นี่คือเป็นศัตรูอีกชนิดหนึ่งครับ เหมือนเสือครับ <laughs> เสือบ้านครับ ผมจะเอา ถุงพลาสติกเก่าๆครับที่ผมเก็บไว้ เอาไป คุมฝนให้ผมนะอ่ะ คุมฝนให้เขาหน่อยครับไม่ใช่ให้ผม <laughs> ผมก็อยู่ในบ้านครับ ไม่ใช่ไก่ นี่ครับ เอามา ปิดตรง ตรงที่เขาพาลูกนอนนี่ครับอย่างน้อยๆถ้าฝนตกลงมาก็จะไม่ได้สาดครับ นี่ครับก็สารวนไปหมดครับวันนี้ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับตื่นเต้นครับ นี่ครับ แผ่นกันฝนทำไว้ชั่วคราวก่อนครับ กลัวฝนตกครับเพราะว่ามืดครึ้มมาแล้วครับ ก็ภาวนาให้ตกก็ดีครับ แต่ว่าไม่ต้องตกแรงไม่ต้องมีลมพัดแรงก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวคอกไก่จะไม่ปลอดภัยครับ <laughs> เป็นห่วงไก่ครับ ก็ตกลงมาพอให้ชุ่มชื้นครับ แต่ก็ไม่รู้ครับว่าจะตกหรือเปล่า หรือว่าแค่มาหลอกให้ดีใจครับ นี่ครับลมพัดมานะครับงานของผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็สารวนอยู่ที่คอกไก่นี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาไก่โจ้นเข้าเล้าครับ เข้าคอกครับ เพราะว่าลมฝนเริ่มมาแล้วครับ จะว่าไม่ได้ทำอะไรในวันนี้ก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวครับ เพราะว่าเมื่อเช้าก่อนไปทำงานผมก็ได้มาทำตุนไว้แล้วครับ ก็คือเอาต้นกล้วยหอม หน่อกล้วยหอมครับที่ผมเอามาจากแถวๆที่ทำงาน เอาเพาะไว้ในกระถางเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อที่จะให้เขาตั้งตัวได้แล้วค่อยหาที่ปลูกอีกต่อไปครับ ก็คืออย่างน้อยๆก็ได้เพาะต้นกล้วยไว้ครับ สองต้นครับวันนี้ <laughs> ไปเข้าเล้าลูก ต้องให้มาเชิญ ขึ้นไปข้างบนเลย ต้องไปยุ่งกับตัวเมีย นี่ดูสิ นู่นครับ ตัวเมียนอนอยู่นู่น ตัวผู้ก็จะไปนอนด้วยครับ คงคิดถึงกันครับ เพราะว่าห่างเหินกันมานานครับ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวเขาคงขึ้นไปบนคอนครับ ตัวผู้ ปิดประตูลงกลอนให้เรียบร้อยครับกันฝนครับ เผื่อฝนตกลงมาครับเรียบร้อยครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ